โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาแนะนำ ครีม ลบรอย ซึ่ง รถผมก็มีรอยพอสมควร แต่มันมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันเป็นสีขาวนะครับ รอยที่ว่าเนี่ยก็คือรอยรองเท้าผมเองนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู มันมองไม่ค่อยเห็นว่าแสงมันนี่เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมขีดขึ้นไปเนี่ย3ขีดเนี่ย ไม่เห็นไหมดำๆเนี่ยปื๊ดปื๊ดเนี่ย แล้วก็จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็มีข้างบนตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นรอย คือเวลาผมขับ LINE MAN อ่ะ กล่องมันจะติดอยู่ข้างหลังใช่ไหม แล้วผมก็ต้องก้าวข้ามตรงเนี้ยเพื่อคล่อมรถ แล้วก้าวทั้งวันบางทีมันก็เมื่อย มันก็ล้าที่ก้าวไม่พ้น รองเท้าไปขูด ไอ้ส้นรองเท้าตรงเนี้ยเนี่ย มันจะแข็งๆนะครับ แล้วก็ไปขูดเนี่ย เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม คือวิ่ง LINE MAN อ่ะ กล่องวางตรงนี้ไงใช่ไหมมันก้าวข้ามไม่ได้ มันก้าวคล่อมไม่ได้ มันก็ต้องอ้อมเงี้ย เอาขาขวายกข้ามมาเงี้ย บางทีมัน คือมันพ้นบ้างไม่พ้นบ้างบางทีอะนะครับ บางทีมันก็เมื่อย บางทีมันก็ ล้า ตรงนี้ก็มีรอยนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ รอยตรงนี้ก็มีนะครับ บางทีเรายกขาขึ้นไป เวลาไปส่งแฟน ยกขาหลังขึ้นมา ไม่ใช่ขาหลัง ยกขาแล้วก็เอามาพับอะ พับไอ้ที่พักเท้าหลังขึ้นไปอะ บางทีมันก็ขูดมันก็อะไร บางทีใส่ผ้าใบ แล้วก็ตรงนี้ โดนอะไรไม่รู้นะครับ แต่เป็นรอยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ นี่เป็นรอย น่าจะเป็น สายรัดก๊อกแก๊กหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยของแฟนผมทำไว้เองนะครับ คือก้าวข้าม ก้าวเพื่อขึ้นเขาขึ้นรถอะแล้ว มีโดนบ้างอะไรบ้าง เวลาแฟนผมไปทำงานเขาก็ใส่รองเท้า safety ไงนะครับ เนี่ยตามตรงเนี้ย ไอ้พวกด้านหลังเนี่ยของแฟนผมทำนะครับ เนี่ยรอยพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้โดนไอ้นี่โดนซิปนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่เสื้อ LINE MAN อะเวลาผมร้อนๆผมถอดรูดซิปออกไงนะครับ แล้วก็มันตีเวลาขับแล้วมันตีซิปมันมาตีนะครับ ก็อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ผมสั่งมามี2อย่าง อันนี้เก็บไว้ก่อนรอคลิปหน้า อันนี้ของดีนะครับ แว็กของดี นี่อันนี้ให้ดูอันนี้ คือ Meguiar's นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับแว็กเนี่ยผมจะใช้ Meguiar's นะครับ แพงหน่อยแต่คุ้มค่าแล้วก็คุณภาพดีจริงนะครับ ตัวนี้เป็น Ultimate Compound นะครับ Compound ก็คือมันเอาไว้ขัดสีก็ได้นะครับ ขัดคราบหมองอ่ะ ขัดคราบขี้ไคลรถอ่ะ ขัดคราบหมองก็ได้ แต่ว่า คราบหมองสำหรับรถสีขาวอ่ะ ผมว่าใช้แบบสเปรย์ดีกว่า แบบที่เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ไอ้น้ำยาระเบิดขี้ไคลอันนั้นมันสะดวกกว่า อันนี้มานั่งขัดทั้งคันมันเมื่อยนะครับ มันเมื่อย อันนี้ผมก็เลยเอามาไว้ขัดลบรอยนะครับ รอยมันมีหลายแบบนะ มันมีรอยแบบ แค่อยู่บนชั้นแลกเกอร์นะครับ ลงไปที่ชั้นสี ลงไปที่ชั้นชิ้นงานนะครับถ้าลงไปชิ้นงานแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นรอยที่อยู่บนชั้นแลกเกอร์อาจจะถึงลงถึงชั้นสีนิดนึงแต่ว่า ไม่ทะลุชั้นสีก็จะใช้ตัวนี้ได้ ใช้ได้ไม่ได้ลบไม่ได้ลบได้หรือไม่ได้ดูที่รอยด้วยนะครับเพื่อนๆต้องดูรอยให้เป็นก่อนไม่ใช่ว่าเป็นรอยแบบถึงชั้นสีแล้ว แล้วไปซื้อมาใช้แล้วก็บอกลบไม่ได้แล้วก็มาโวยวายอันนั้นก็ไม่ใช่นะต้องดูก่อนว่ารอยมันขนาดไหนนะครับก็ใช้ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะ ขัดไปขัดวนๆไปนะครับ ขัดวนๆไปเอาทีเดียว3รอยเลยนะ วนไป วนไปจนมันฝืดจนมันเอียดอ่ะ ก็พอ เราหยุดปุ๊บถ้ารอยยังมีอยู่ก็บีบน้ำยาใส่ผ้าไปอีกแล้วก็วนอีกนะครับขัดวน พื้นที่ก็บริเวณนั้นก็สัก5 คูณ 5 เซนนะครับวนรอบนั้นนะรอบแผลนะรอบแผลที่เป็นนะครับ สักพื้นที่แบบตาราง5ตารางเซนติเมตรอ่ะ ขัดวนไปนี่ก็จางไปแล้วนะครับขัดวนไป จริงๆอ่ะเอานิ้วเราถ้าใครไม่แพ้สารเคมีนะเอานิ้วเราวลูดน้ำยาแล้วก็ใช้นิ้วว่าวนไปก่อนพักหนึ่งแล้วก็บีบน้ำยาใส่ผ้าแล้วก็มาวนอีกรอบหนึ่งออกแรงขัดหน่อยนึงนะครับออกแรงขัดหน่อยขัดเบาๆบางทีไม่ออกเนี่ยออกไปแล้วเห็นไหมแต่ก็ยังมี รอยให้เห็นอยู่ก็ต้องซ้ำนะครับซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง ใครที่ใช้แว็กอยู่แล้วลงแว็กอยู่แล้วอ่ะมันช่วยได้ไงผมถึงบอกว่าการลงแว็กก็สำคัญหรือใครที่เคลือบแก้วมามันก็จะช่วยได้นะครับช่วยรอยพวกนี้มันจะลบง่ายหน่อยนะครับมันแทนที่จะลงไปถึงชั้นสีมันก็โดนชั้นข้างบนก่อนนะครับทีนี้ก็อันนั้นออกไปแล้วนี่ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูออกไหม แต่มันออกแหละนะครับ ถ้าคลิปลงมันก็คือมันขัดออกอะนะถ้ามันขัดไม่ออกก็จะไม่ได้ลงคลิปนะครับง่ายๆช่องผมนะครับอันไหนใช้ดี ก็บอกดีก็มาแนะนำกันอันไหนใช้ไม่ดีก็จะเงียบๆไว้นะครับไม่บอกแต่ถ้ามาถามก็อาจจะบอกว่านี้ดีไหมก็อาจจะบอกว่าไม่ดีแต่ว่าจะให้ทำคลิปบอกเลยว่ามันไม่ดีก็คงไม่ทำนะครับเพราะว่า มันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ก็เนี่ยออกนะครับ ขัดไปใครที่ลงแว็กอยู่อย่างที่ผมบอก ลงแว็กไว้ใช้แว็กเป็นประจำดูแลรถอยู่เป็นประจำมันก็จะช่วยได้นะครับช่วยทำให้หนักเป็นเบาได้นะครับ บางรอยที่มัน ไม่น่าจะลึกที่มันลึกมันก็จะตื้นขึ้นนะครับถ้าเราลงแว็กแล้วก็ จากที่ใช้ดูนะครับมันค่อนข้างตรงเนี้ยจากที่โดนตรงส่วนที่โดนน้ำยานะครับตรงนี้จะฝืดไปเลยนะครับจะออกฝืดๆนะครับถามว่ามันกัดชั้นแลกเกอร์ไหมผมว่ามันต้องนิดนึงแหละมันต้องเคลียร์ออกไง มันก็ทำให้ชั้นแลกเกอร์บางลงมาดูรอยนี้ตรงท้ายรถนะครับอันนี้เป็นรอยรองเท้า safety ขูดนะครับ ตอนแฟนขึ้นรถนะครับ คือน้ำยาเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องกัดออกถ้ามันไม่กัดออกมันจะออกได้ยังไงล่ะ นึกออกใช่ไหม ยังไงมันก็ต้องมี clear coat อะที่โดนเคลียร์ออกไปพร้อมกับรอยพร้อมกับคราบนะครับบางทีอะรอยอะมันไม่ได้เกิดจากความลึกมันเกิดจากชั้นแลกเกอร์แหว่งหายไปแล้วฝุ่นอะมันมาสะสมในร่องนั้นมันทำเลยให้เห็นเป็นรอยดำๆชัดๆนะครับ แล้วบางครั้งถ้าเราล้างออกมันก็คือออกแต่ถ้าเราล้างไม่ออกไอ้น้ำยาตัวเนี้ยช่วยได้นะครับมันจะช่วยเกลี่ยให้ร่องที่เป็นรอยร่องขูดขีด อาจจะตื้นลงนะครับตื้นลงหรือว่าให้มันราบเรียบเสมอกันพอราบเรียบเสมอกันแล้วมันไม่เป็นร่องปุ๊บ มันก็จะไม่มีฝุ่นมาเกาะแล้วมันก็จะไม่เห็นรอยที่เป็นรอยขีดๆดำๆนึกออกไหม มันอาจจะไม่ได้เคลียร์ได้โดยตรงแต่ว่าหลักการของมันก็ประมาณนี้ก็คือ ทำให้ ร่องของชั้นแลกเกอร์นะครับมันสมานกันมันไม่เป็นร่องพอไม่เป็นร่องฝุ่นไม่มาเกาะฝุ่นไม่มาเกาะก็จะไม่เป็นรอยร่อง นึกออกใช่ไหม เข้าใจไหมเนี่ยเพื่อนๆเข้าใจไหมถ้าเข้าใจก็โอเคนะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงผมว่าผมอธิบายอย่างเงี้ยน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับรอยนี้เดี๋ยวมาดูรอยนี้นะแล้วก็รอยตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นรอยเห็นไหม ตรงนี้เป็นร่องค่อนข้างลึกนะครับเนี่ยผ้าเช็ดไม่ออก น้ำยาอะไรก็เอาไม่ออกนะครับใช้น้ำยาระเบิดขี้ไคลแล้วก็ไม่ออกนะครับ ก็เนี่ยผมก็จะวนๆแบบนี้นะครับ อ๋อบอกก่อนขวดนี้ราคา300กว่าบาทนะครับ ผมมีไอ้น้ำยาขัด ที่แบบหลักร้อยกว่าบาทเกือบ200ยี่ห้อบ้านๆทั่วไปนะครับมียี่ห้อนะไม่ใช่ว่ายี่ห้อบ้านๆทั่วไปคือมียี่ห้อแต่ว่าเป็นเกรดราคาแค่100-200เอาไม่ออกนะครับ จนผมมาลองตัวนี้ของ Meguiar's อันนี้ก็300นิดๆถ้ามีโค้ดมีอะไรก็ลดไปอีกนะครับ เดี๋ยวไปซื้อใครใช้อ่ะใครอยากจะลองใช้ใครที่มีปัญหา ไม่ใช่ใครอยากจะลองใช้มันไม่มีใครอยากลองหรอกใครที่มีปัญหาอยู่นะครับ เกี่ยวกับร่องรอยการขูดขีดนะครับที่น้ำยาที่ท่านใช้อยู่แล้วมันเอาไม่ออก ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปจิ้มซื้อกันได้เนี่ยออกไปแล้วเห็นไหม รอยถามว่ามันมีไหมถ้าคุณไปจ้องจริงๆมันก็มีนะครับแต่ว่ามันจะตื้นลง รอยนี้ผมโดนเวฟร้อยทรงเชงเขาถอยหลังมาติดไฟแดงอยู่ แล้วเขาถอยหลังมาแล้วทะเบียน เขามาขูดปุ๊บแล้วเขาคือถอยหลังมาแล้วก็เดินหน้า อธิบายไม่ถูกกันแต่โดนเวฟร้อยทรงเชงอ่ะจำได้เลยแล้วเนี่ยแล้วก็ ล่องลึกฟังเสียงขูดได้ยินไหมเพื่อนได้ยินไหม มันไอ้รอยที่มันเป็นดำๆอ่ะอันนั้นอ่ะมันกิน ไอ้ชั้นสีอ่ะมันลึกไปแล้วมันไงมันก็ไม่ออกแต่ไอ้รอยที่เป็นขีดๆตรงเนี้ยน่าจะออกอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าออกไหม ขัดขัดวนไปวนไปรอบแรกไม่ออก วนรอบสองวนจนมันเอียดจนมันฝืดมากอ่ะ มันเอียดแล้วเราก็พอนะครับพอแล้วก็เติมน้ำยาแล้วก็วนใหม่นะครับ สรุปว่า ออกนะครับ ค่อยๆจางก็ทำซ้ำไปสักสองรอบ รอบที่สามถ้ายังไม่ออกก็พอเถอะนะครับเดี๋ยวมันจะบางเดี๋ยวชั้นสีมันจะบางไปซะนะครับเพราะเราขัด ถ้าเราขัดด้วยมือก็ไม่เท่าไหร่ถ้าบางคนมีเครื่องขัดก็ มันร้อนอ่ะแล้วมันก็อาจจะทำให้ชั้นสีบางไปก็ได้นะครับแนะนำว่าถ้าเราขัดตรงนี้แล้วใครมีแว็กก็ให้ลงแว็กซ้ำไปด้วยนะครับลงแว็กซ้ำไปเลยเพื่อที่ทำเสริมฟิล์ม ชั้นแลกเกอร์ไม่ให้มันบางเกินไปนะครับ ก็นี่เสร็จแล้วนะครับสรุปก็ออกไปหลายรอยแล้วก็จางลงหลายรอยส่วนรอยที่เป็น รอยที่มันลึกจริงๆที่มันกินชั้นสีจริงๆมันไม่ออกนะครับยังไงมันก็ไม่ออกนะครับนอกจากไปทำสีใหม่ นี่ Ultimate นะครับ Compound ตัวนี้ รถสีอื่นก็ใช้ได้ถ้ามันมีรอยนะครับไม่ใช่ว่าสีขาวอย่างเดียวยกเว้นรถสีด้านแล้วก็อันเนี้ย ถ้าจะระเบิดขี้ไคลใช้อันนี้ดีกว่าแต่ว่า ไอ้ตัวนี้มันใช้ระเบิดขี้ไคลได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่สะดวก ใช้ไอ้น้ำยาระเบิดขี้ไคลแบบว่าที่เขาขายกันทั่วไปดีกว่านะครับ100 กว่าบาทฉีดแล้วก็เช็ด คราบหมองคราบดำออกนะครับส่วนไอ้ compound ตัวเนี้ยของ Meguiar's เนี่ยเอาไว้ลบรอยที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไม่ออกนะครับก็เดี๋ยว2อย่างเลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ทั้ง2อย่างเลยแหละนะครับ ไปจิ้มไปซื้อกันได้ แล้วก็เนี่ยอย่าลืมลงแว็กนะครับเดี๋ยวผม แว็กอยู่ไหนวะ ไว้ไหนไม่รู้หาลำบาก เอาเป็นว่าแว็กอะใครมีแว็กไม่ใช่ว่าจะเป็นแว็กแบบครีมแว็กแบบอะไรอะนะครับ หลังจากใช้น้ำยาตัวนี้แล้วอะเอามาลงหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรูดให้ฟังเสียงนะ มันจะฝืดอะเห็นไหม ตรงที่โดนน้ำยานะครับ มันจะฝืดไปเลยมันจะปืดมันจะเอียดอาร์ตเลยอะตรงนี้มันจะลื่นๆอันนี้ลงแว็กไว้อยู่มันก็จะเงาๆลื่นๆตรงนี้มันก็ยังเงาอยู่นะแต่ว่ามันจะฝืดเพราะฉะนั้นหาแว็กมาลงด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้ลื่นลื่นหมดเลยแต่ตรงนี้ฝืดนะครับ หาแว็กมาลงซ้ำเพื่อปกป้องชั้นสีแล้วก็แลกเกอร์ของเรานะครับโอเคประมาณนี้ใครอยากได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้อย่าลืมไปซื้อนะกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ